เรื่องของการบริหารจัดการนมโรงเรียนอย่างที่บอกนะคะปัญหาที่กระทบหลายส่วน หลายส่วนนี้ที่อยากจะเรียนคุณผู้ชมได้ดูก็คือทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เขาเห็นปัญหานี้ แล้วก็รู้เลยว่าแนวทางการแก้ไขปัญหานี่คือ ต้องเอาเรื่องนี้มาคุยมาถกกันใหม่ ประเด็นสำคัญนะคะเรื่องของสถานการณ์การเลี้ยงโคนมในไทย ที่กำลังเผชิญกับวิกฤตค่ะคุณผู้ชม รวมถึงภาคอุตสาหกรรมโคนมที่ต้องแบบแบกรับต้นทุนการผลิตที่มันสูงขึ้นล่าสุดทางครม.ก็ได้มีการทบทวนมติเรื่องของการบริหารจัดการนมโรงเรียน เพื่อมุ่งเน้นให้เด็กและเยาวชนทั้งประเทศนั้นได้ดื่มนมที่มีคุณภาพ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันค่ะ สาระสำคัญนะคะที่มีการทบทวนระบบบริหารจัดการเรื่องนี้ก็คือ ใช้ข้อเสนอแนวทางการพัฒนาโครงการอาหารเสริม หรือว่านมโรงเรียน ชื่อที่เราคุ้นชินก็คือโครงการนมโรงเรียนนั่นเองค่ะ หลังจากที่ครม.นะคะได้มีการทบทวนมติแล้ว แล้วก็ได้เห็นชอบกับวัตถุประสงค์ของโครงการนมโรงเรียน ทั้งเรื่องของนักเรียนทั้งประเทศต้องได้ดื่มนมที่ดีและมีคุณภาพนะ ส่วนเรื่องของเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมก็ต้องไปดูกันหน่อย ว่าเขาสามารถผลิตแล้วก็ขายน้ำนมโคที่มีคุณภาพ สร้างความยั่งยืนในอาชีพได้หรือเปล่า
อืม
เพื่ออะไรเพื่อเสริมสร้างศักยภาพ ความเข้มแข็งให้กับสหกรณ์โคนม รัฐวิสาหกิจ แล้วก็สถาบันการศึกษา ในการที่จะดำเนินกิจการผลิตนมในลำดับแรกนั่นเองนะคะ ซึ่งทางครม.ค่ะ ก็ยังได้มีการเห็นชอบอีกประเด็นในเรื่องของการที่ผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์นมต้องได้รับการจัดสรรเกี่ยวกับเรื่องของการจัดสรรสิทธิ และพื้นที่การจำหน่ายอย่างเหมาะสมแล้วก็เป็นธรรมนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นก็คือเป็นวัตถุประสงค์ที่จะต้องมีการปรับเงื่อนไขที่บอกไป
ค่ะ
ซึ่งการขอให้ทบทวนมติครม.เรื่องของการบริหารจัดการนมโรงเรียนในครั้งนี้นะคะ ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็เปิดเผยถึงสาเหตุว่าสถานการณ์การเลี้ยงโคนมในไทยกำลังเผชิญกับปัญหาหลายด้าน ทั้งเกษตรกรผู้เลี้ยงลงลดลงนะคะ เกือบ หนึ่งพัน รายใน สอง ปีคือปี หกหกหกเจ็ด เนี่ยลดลงเกือบพันรายเลย ส่งผลให้น้ำนมโคลดลงด้วย ขณะที่จำนวนแม่โครีดนมก็มีแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม อืมพอดูตรงนี้ก็คือเรื่องของความต้องการเนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ว่าเรื่องของการผลิตเนี่ยลดลงนะคะโดยประกอบกับการทำความตกลงการค้าเสรีไทยออสเตรเลียและความตกลงไทยนิวซีแลนด์ค่ะซึ่งทำมาตั้งแต่ต้นปีนะคะโดยประเทศไทยต้องยกเลิกโควต้าพิเศษของนมผงขาดมันเนยนมและครีมส่งผลให้ภาคการผลิตของอุตสาหกรรมนมของไทยต้องแบกรับต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น
อืม อืม
นอกจากนั้นแล้วค่ะการเลี้ยงโคนมนะคะและเขตบริการเขตการบริหารราชการของกรมปศุสัตว์ก็ไม่สอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันและการกระจายตัวของโรงงานแปรรูปผลิตภัณฑ์นมไม่สัมพันธ์กับหลักโลจิสติกโดยการทบทวนปรับปรุงมติครม.ดังกล่าวนะคะจะช่วยเรื่องของการลดปัญหาได้อีกทั้งยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการกำกับดูแลการดำเนินการโครงการนมโรงเรียนให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ